บุคคลใดก็ตามห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆอยู่ในกรปะฐานกรรคือการกระทําฐานก็คือจิตคือตัวเราเองทีเรียนว่าใจเกิดเนี่ยจะเป็นกองไหนก็ตามท่านบอกอย่าไปเถียงกันเหมือนกันนะทาจิตให้มันเบามีกําลังทีนี้มีกําลังเมื่อไหร่เนี่ยพบชาติเด็กๆท่านว่าพบชาติเนี่ยเด็กเลยท่านบาามีกลัวเลยครพร้อมที่จะ เกิดเพราะฉะนั้นหลวงตาสัมผัสพะระหลายองคือกุกด้วยสีเนี่ยนะบางคนไม่เคยเข้าท้องเลยฮะหลายพบชาติล้วเกิดกับคนตายนะฮะสุดยอดนะ,ะพุทธศาสตร์บางคนเข้าร่างก่อนเนี่ยเข้าท้องก่อนรู้ตัวเองจะไปสองสาเดือนก็นเข้าก่อนไปแล้วพอตายก็เข้าเลยฮะเปลี่ยนพุชาติเร็วมาก บางองค์ก็ขี้เกียจก็ไปอยู่พรม,มอยู่เทวดามังบางองค์ขีเ้เกียจเกิดเข้าไม่เกิดอยู่ที่กำลัง